How to ห้า เทคนิค บริหารเงินอย่างไรให้งอกเงยนะครับ ก็บทความนี้เป็นบทความที่ดีนะครับ ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ ฐานเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะว่าผู้เขียนคือใคร นะเขาก็ไม่ได้บอกผู้เขียนคือใคร แต่ว่าบทความนี้นะครับ เอามาจาก สมาคมวางแผนการเงินไทยนะครับ แล้วก็เอามาจากเว็บไซต์ เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม นะครับอ่านะแต่ว่าฐานเศรษฐกิจเขาเอามาลงนะครับอ่ะผมก็ refer ว่าอ้างอิงมาแล้วนะว่ามาจากใครนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะครับเอาบทความดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เขาว่ากันอย่างนี้นะครับเขาว่าอย่างนี้ เมื่อพูดถึงการบริหารเงินนะมักคิดว่าเป็นเรื่องของคนรวยนะเออเราไม่รวยเราก็บริหารได้นะบริหารหนี้ <laughs> เราไม่รวยเราบริหารหนี้ไปก่อน แต่ว่าเอาโอเควันนี้คุยเรื่องการบริหารเงินไม่ต้องรวยก็ได้นะ แล้วก็เป็นเรื่องของพนักงานบริษัทซึ่งเขาบอกว่าเขาคิดว่าการบริหารเงินเป็นเรื่องของคนรวยหรือเป็นเรื่องของคนที่แบบทำงานบริษัทกินเงินเดือนนะซึ่งก็บอกมันไม่มีความจริงนะ การบริหารเงินมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนนะครับ รวมถึงผู้ที่มีรายได้ไม่สม่ำเสมอก็จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องการบริหารเงินเช่นกันอ่านะ ผมเนี่ย มี สูตรฝรั่งเขาบอกว่าถ้าใครที่มีรายได้ไม่สม่ำเสมอเนี่ย ถ้าเกิดคุณมี รายได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคุณตัด ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้อีกบัญชีนึง นะ ได้มาปุ๊บตัดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้อีกบัญชีนึงเก็บไว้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 เรื่อยๆแล้วไอ้ที่เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พยายามใช้ให้ให้พอ พอเดือนไหนที่คุณมีรายได้ไม่สม่ำเสมอคือเดือนไหนคุณไม่มีรายได้เลยคุณก็ไปเอาตรงที่คุณไปตัดเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมาค่อยๆดึงออกมาใช้ นะนี่คือสูตรของผมนี่คือสูตรของผมเลยนะ เวลาผมได้ตังค์มาผมจะเก็บไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แยกบัญชีเลย บัญชีนี้ผมจะไม่มี เอ ที เอ็ม ด้วย ไม่มีแอปไม่มีอะไรมีแต่เล่มเล่ม เออจริงๆแต่ตอนหลังขี้เกียจไปถอนเอาเปิดก็ไปทำ เอ ที เอ็ม แต่ว่าไม่ได้พก นะเอาไว้แบบยามฉุกเฉินจริงๆนะผมจะตัดมาเลยสมมติผมได้ค่า consult มากี่หมื่นก็ตามผมก็ตัดเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเอาเข้าบัญชีนี้ นะนี่คือสูตรของผมเลยนะ อ่านี่เล่าให้ฟังนะ อาทีนี้เรามาดูห้าเทคนิคบริหารเงินให้งอกเงย ไม่ว่าจะมีรายได้อยู่ในระดับใดก็ตาม หากทำตามทุกขั้นตอนรับรองมีเงินไว้ใช้อย่างเพียงพอเพื่อดำรงชีวิตไปตลอดนะครับอ่านะ เขาบอกว่าอันแรกก่อนเลยนะครับห้าเทคนิคเทคนิคแรกเลยนะครับ จดบันทึกรายรับรายจ่ายประจำ นะนี่ผมก็จดนะผมจดผ่านแอปนะ บอกว่าหลายคนอาจรู้สึกว่าการจดบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นเหมือนยาขม ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเช่นลืมจดไม่สะดวกขี้เกียจ แต่การไม่จดบันทึกจะทำให้ไม่สามารถติดตามและตรวจสอบพฤติกรรมการใช้เงินในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ จะว่าไปแล้วการจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกคนสามารถลงมือทำได้ทันที เพียงมีกระดาษหนึ่งแผ่น ปากกาหนึ่งด้ามจากนั้นก็ให้พกกระดาษแผ่นนี้นำติดตัวไปทุกที่เมื่อมีการใช้จ่ายก็หยิบขึ้นมาจดบันทึกเช่นซื้อข้าวไปสิบบาทก็จด นะเมื่อกลับมาถึงบ้านก็จดลงในสมุด แต่ตอนนี้มันมีความสะดวกสบายมากกว่านั้นคือโหลดแอปพลิเคชันมา จดบันทึกรายรับรายจ่ายลงในมือถือเลยนะครับเมื่อใช้จ่ายก็เปิดแอปพลิเคชันแล้วก็จัดการจดบันทึกไป ซึ่งแบบนี้ถ้าคุณทำเป็นประจำทุกวันเนี่ย นะคุณจะสามารถติดตามการใช้เงินได้ตลอดและหากพบว่ามีการใช้เงินไปกับเรื่องใดมากเป็นพิเศษก็จะรู้และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายได้ทันที อันนี้คือเรื่องจริงนะผมใช้ ผมถึงเคยบอกหลายๆคนว่าผมใช้จ่ายกับการกินมากที่สุด <laughs> เฮ้ยมันกินอะไรกัน กินอะไรเป็นบ้าเป็นหลัง <laughs> นะตอนนี้ยิ่งยิ่งกินหนักเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าอะไรไปกินกับลูกน้องไปเดินสายต่างจังหวัดนี่ กินกับลูกน้องตลอดแล้วกินกับลูกน้องมาหารกับมันได้ไหมล่ะ <laughs> ไปกัน สามสี่ คนเฮ้ยมึงหารเท่าๆกันเว้ยไม่มีนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเจ้าของเจ้าของบริษัทกินเขาเรียกว่าไงเจ้าของบริษัท กินกับลูกน้องต้องจ่ายตลอด <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ค่าอาหารหนักเหมือนกันอืมนะข้อแรกก็คือว่าคุณต้องจดบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นประจำนะครับอืม นี่ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีนี่ จะมีลูกค้าโทรเข้ามาหาผมอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ลูกค้าผมคนนี้ จะต้องนัดกันเจอกันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าโทรมานี่สงสัยติดปัญหาอะไรเปล่านะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ อ่ะต่อนะฮะนะข้อแรกคือจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ข้อสองคือจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายเพื่อลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับเมื่อเราทำการจดบันทึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องทำการทบทวนรายรับรายจ่ายเป็นประจำเช่นเดือนหนึ่ง เดือนละหนึ่งครั้งนะคือเอาพูดง่ายเอามานั่งดูเดือนละหนึ่งครั้ง และหากพบว่ารายจ่ายใดที่มากเกินความจำเป็นเช่นความบันเทิงสังสรรค์ของคุณเนี่ยหรือรูดบัตรช้อปปิ้งนะก็ลองตั้งเป้าหมายเพื่อคุมค่าใช้จ่ายด้วยการแบ่งเงินให้เป็นหมวดหมู่เช่น ค่าอาหารค่าเดินทางค่าสาธารณูปโภค แล้วก็บันเทิงเริงรมย์ของตัวเองเนี่ยคือตั้งกรอบเอาไว้นะซึ่งข้อดีของการแบ่งเงินเป็นหมวดหมู่จะทำให้คุมค่าใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น และรู้ตัวว่ากำลังจับจ่ายไปกับเรื่องใดมากเกินไปหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเก็บเราจ่ายอะไรเราจดจดไว้เสร็จปุ๊บเรามานั่งใคร่ครวญครุ่นคิดว่าไอ้ที่เราจ่ายจ่ายไปเป็นค่าอะไรมากค่าอะไรน้อยนะหลังจากที่เรารู้แล้วเสร็จ เราก็มาดูฝั่งรายได้กันบ้างว่าเมื่อจดบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วแบ่งหมวดหมู่เรียบร้อยนะทีนี้มาดูว่ารายรับส่วนใหญ่ มีเพียงหนึ่งหนึ่งรายการหรือเปล่าเช่นคุณมีรายรับอย่างเดียวคือเงินเดือน นะ นะก็บอกว่าท่านั้นเนี่ยถ้าเกิดมันหากเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยเช่นถูกลดเงินเดือนตกงานหรือเจ็บป่วยเนี่ยอาจเจอกับรายได้ตึงทางออกคือมองหาช่องทางหารายได้เสริมที่สำคัญควรป้องกันการสูญเสียรายได้จากอุบัติเหตุหรือความเจ็บป่วยผ่านการทำประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุด้วย นะเอาเป็นว่าเอาสรุปก็คือคุณควรจะหารายได้เสริม นะ ด้วยนะครับนะนอกจากรายได้เงินเดือนอย่างเดียวนะอืม แต่อันนี้เจ้าของบริษัทอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันจะเสียเวลาการทำงานแต่ว่าถ้าเกิดทำรายได้เสริมแล้วไม่ทำให้งานหลักเสียก็ไม่เป็นไรนะก็ทำไปนะเพราะว่ามีโอกาสจากมีรายได้ประจำดีๆอยู่ดี นะดันทะลึ่งจะหารายได้เสริมทำให้การทำงานที่ประจำ มันเสียเวลาการทำงานไปเจ้านายเพ่งเล็งเอาไล่ออกซวยเลยทีนี้ <laughs> นะครับต้องดูดีๆนะต้องดูดีๆนะครับ หลังจากที่เราดูรายละรายจ่ายเราดูรายได้เรียบร้อยเราเริ่มอาจจะต้องมี เริ่มมีเงินเก็บหลายคนบอกว่ามันไม่พอค่าใช้จ่ายไม่พอเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณไม่โฟกัสจริงๆคุณก็ไม่พออยู่อย่างนั้นแหละ นะหลายอย่างที่คุณ ไม่จริงจังหรือไม่ตั้งใจกับมันนะแต่ถ้าคุณตั้งใจและจริงจังกับมันนะมันพอมันทำได้ นะเพราะถ้าเริ่มทำได้แล้วอ่ะคุณเริ่มเก็บตังค์ได้แล้วเนี่ยนะพอคุณเริ่มเก็บตังค์ได้แล้วคุณต้องหาทางการลงเขาเรียกว่าหาช่องทางในการลงทุนนะอืม นะคือนำเงินออมไปลงทุน นะซึ่งปัจจุบันช่องทางการลงทุนมีหลากหลายเช่น ซื้อกองทุนรวมลงทุนในหุ้นลงทุนในทองนะโดยก่อนตัดสินใจคุณต้องศึกษาข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน <laughs> ให้รู้ลึกก่อนนะอย่าไปลงทุนอะไรที่มัน รวยเร็วหวือหวานะอันนั้นไม่ใช่เรียกว่าการลงทุนแล้วเรียกว่าการเก็งกำไรนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ นะครับ นะ อันนี้ก็นี่คือ ควบคุมรายจ่ายเพิ่มรายรับเริ่มมีเงินออมเอาเงินออมไปลงทุน นะสุดท้ายก็บอกว่าให้จัดระเบียบหนี้สินให้เป็นระบบนะครับผู้ที่มีหนี้สินและกำลังผ่อนจ่ายยิ่งต้องจดบันทึกรายรับรายจ่ายเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และส่วนใหญ่ใช้จ่ายไปกับอะไรจากนั้นก็จัดการลดรายจ่ายแล้วนำเงินไปจ่ายหนี้เพิ่มเพิ่มเติมเพื่อให้หนี้หมดเร็วขึ้น หรือนำไปออมเพื่อใช้เป็นเงินสำรองในกรณีฉุกเฉินจะได้ไม่ต้องไปก่อหนี้เพิ่มนะครับ โดยเมื่อเวลาผ่านไปหนี้ลดและหมดไปก็ไปโฟกัสที่การออมและการลงทุนเพื่อเสริมสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับชีวิตและตัวเองและครอบครัวนะ โดยสรุปนะครับ ผมสรุปให้ทีนะครับห้าขั้นตอนนะครับที่จะทำให้คุณบริหารเงินได้อย่าง เขาเรียกว่าทำให้เงินงอกเงยก็คือหนึ่ง จดบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นประจำนะครับสองจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายของคุณไว้คุณจะได้รู้ว่าคุณจ่ายอะไรมากจ่ายอะไรน้อย นะครับสามหาช่องทางเพิ่มรายได้ของคุณ นะ ข้อสี่คือพอเริ่มมีเงินออมเอาเงินออมเอาเงินออมไปลงทุน ข้อห้าคือ จัดระเบียบหนี้สินให้เป็นระบบนะคือมีเงินออมด้วยก็ได้มีหนี้สินด้วยก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดมีหนี้สินดอกเบี้ยแพงๆเอาเงินออมที่จะเก็บไม่ต้องเก็บไปปิดหนี้ก่อน นะแต่ถ้าหนี้ที่มันดอกเบี้ยไม่แพงเอาโอเคก็เริ่มมีเงินออมไว้ก็ดีนะครับนี่คือ ห้าเทคนิคการบริหารเงินให้งอกเงยนะครับข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากฐานเศรษฐกิจ